สำหรับคนที่เกิดสิงหานะครับเรามาดูกันนะว่าตำราพรหมชาติล้านนานะครับจะแถลงไขนะหรือว่าแหวะโชคชะตาวาสนาของคุณว่าอย่างไรบ้างไปดูกันนะครับ ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยนะคนที่เกิดเดือนนี้ มักจะมีคนที่รักใคร่ชื่นชมนะครับแล้วก็ลักษณะของคุณเองเนี่ยนะมักจะเป็นผู้นำที่ดีนะครับนะ แล้วก็ชอบที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะสร้างเกียรติยศให้กับตนเองนะครับมักจะยอมทุ่มเทนะกำลังสรรพกำลังเนี่ยนะสร้างชื่อให้คนยอมรับในเรื่องของความสามารถของคุณนะมากกว่าที่จะคิดแต่เรื่องร่ำรวยนะเขาบอกว่าแหม นะชื่อเสียงมาเดี๋ยวเงินก็มาเองนะครับนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับจิตใจของคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยมักจะมีความโอบอ้อมอารีนะแต่คนรอบข้างนะครับนะเป็นคนที่ชอบเรื่องตลกนะแล้วก็มีเสน่ห์อยู่ไม่หยอกเลยทีเดียวนะครับลักษณะนิสัยเนี่ยก็มีความสุภาพอ่อนโยนนะแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจคนนะแล้วก็ใส่ใจคนอื่นนะครับมันก็มีความกล้าหาญไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นนะ คนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยเป็นคนที่มั่นคงเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความเป็นผู้นำนะอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ มีจิตวิทยาที่ดีนะคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยรู้ว่าจะต้องปลอบโยนคนอื่นอย่างไรนะครับแล้วก็ รู้จัก take care คนรอบข้างนะครับใส่ใจคนรอบข้างตัวคนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยก็เป็นคนที่เคร่งในเรื่องของศีลธรรมนะเขาเรียกว่า เรื่องคุณงามความดีเนี่ยต้องให้เขาเลยยกให้เขาเลยนะครับนะความคิดนะ ของคนที่เกิดสิงหาเนี่ยนะครับโหบอกเลยเป็นความคิดที่อิสระแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ เป็นคนที่รักทั้งการเป็นผู้นำแล้วก็ถูกนำนะจะเป็นผู้ตามก็ถือได้ว่าเด่นนะจะเป็นผู้นำก็ถือได้ว่าเด่นอีกเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าลักษณะของคนที่เกิดเดือนนี้บางทีมันมีความเรื่องของความอ่อนไหวนะก็ไม่ค่อยแต่ไม่ค่อยอยากจะยอมรับนะครับนะบางทีแบบ รู้ทั้งรู้นะว่าตัวเราเองเนี่ยอ่อนไหวนะครับแต่ก็ไม่ค่อยอยากจะแบบแหมโอเคแหละฉันเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวนะประมาณนั้นนะครับเขาบอกว่า รักใคร่แล้วก็เป็นห่วงคนอื่นนะครับ เป็นคนที่ชอบคบหาเพื่อนฝูงใหม่ๆชอบเจอสังคมใหม่ๆนะครับเนี่ยก็เหมาะกับคนที่เกิดเดือนสิงหานะครับ การงานของคนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ละเมียดนะเป็นคนที่ช่างฝันแล้วก็มีพรสวรรค์ในเรื่องของศิลปะนะเขาจะโดดเด่นในเรื่องของดนตรีเช่นกัน นะครับแล้วก็ เรื่องของกลไกการป้องกันตัวนะครับถือว่าโดดเด่นนะก็ ลองดูว่าการงานที่มันเหมาะสมกับคุณนะแล้วก็ตามที่ดวงชะตาเขาแจ้งมาอย่างนี้เนี่ยแหมเราจะไปประยุกต์ยังไงบ้างวาดรูปได้ไหมนะเล่นดนตรีได้ไหมนะ หรือว่าเป็น นักเทควันโดนักมวยอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับแหมก็ลองดูอันนี้ก็เขาได้กล่าวไว้ในตำราโบราณนะครับความรักก็ของคนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่โรแมนติกครับเนื้อคู่ของคุณเนี่ยนะ ต้องเป็นชาวต่างชาติลูกครึ่งเนี่ยจะดีมากนะครับจะครึ่งไทยครึ่งฝรั่งครึ่งเขมรอะไรก็สุดแล้วแต่เขาบอกว่า จิตใจ ทิฏฐิดื้อดึงเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับนะ คนที่เกิด เดือนสิงหาเนี่ยนะจะมีในเรื่องของจุดตรงจุดนี้นะครับ ตามตำราเขาได้กล่าวไว้ว่าแม่ถ้าทนกันไปได้เนี่ยนะ จัดได้ว่าดีนะครับ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการปากเสียบ้างนะแต่ก็มีความขยันหมั่นเพียรนะครับถ้าคิดอยากจะก้าวหน้านะในชีวิตคู่เนี่ยก็ลุยกันไปนะครับแล้วก็ ร่วมสร้างกันไปเนี่ยก็ถือได้ว่าไม่ขี้เหร่นะครับคนเขาเรียกว่าถ้า ได้เจอคู่นะเขาเรียกว่าคู่แท้ของคุณเนี่ยแหมจะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะครับนะลูกคนแรกเนี่ยถ้าได้เป็นผู้ชายเนี่ยจะดีมากนะส่งเสริม ในเรื่องของ หน้าที่การงานส่งเสริมในชีวิตของคุณนะครับข้อเสียเนี่ยเขาบอกว่า ของคนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยใจดีนะแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากจนเกินไปนะครับมันก็อาจจะส่งผลเสียให้กับตัวคุณนะครับแล้วก็สิ่งที่ คนที่เกิดเดือนสิงหาเจอแล้วก็เป็นเนี่ยเขาบอกว่าความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันมีมากเกินไปดังนั้นเนี่ยนะคุณเองก็ต้องลดลงมาหน่อยลดอีโก้ลงมาหน่อยนะครับ คนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยมักเรียกร้องนะครับนะการยกย่องนับถือนะอยากให้คนมานับมาถือนะถือหน้าถือตานะครับแล้วก็ลักษณะนิสัยเนี่ยมุ่งมั่นแรงกล้าสุดๆแถมโกรธง่ายเกินเหตุนะ นึกจะปี๊ดก็ปี๊ดนะก็เรียกว่าแหมมันของมันจะขึ้นมันก็ขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องระวังเวลาที่คุณเนี่ยนะถูกแย่หรือถูกกระตุ้นนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยแหมของขึ้นง่ายผิดปกตินะครับลักษณะอีก 2-3 อย่างที่แหมน่าจะต้องงดและละลดเลิกนะครับก็เขาบอกว่าเรื่องของความขี้หึงแล้วก็ความหุนหันพลันแล่นนะครับนะ แล้วก็สิ่งต่างๆนานาเนี่ยมันยุ่งเหยิงวุ่นวายมากมายในชีวิตนะครับมันก็ควรจะจัดระบบจัดระเบียบให้มันนะลงเนื้อลงตัวแล้วชีวิตของคุณก็จะนะ perfect นะครับตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์คุยกันในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับไงก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับรับฟังคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม